การยิงแนวดิ่ง ตั้งกล้องแล้วต้องเผื่อไหม ครับผมก็ประมาณเนี้ย น้าทีเล็งเข้ากลางตัวเลยครับ ถ้าเข้ามาในระยะนะครับยังไงก็โดนนะจุดแดงครับช่วยได้ยิงเร็ว สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาเจอกับน้าทีกันอีกแล้วนะครับ น้าทีพามาที่นี่ครับผมหนองน้ำเค็ม ก็มาเจอปลานิลฝูงนะครับลอยอยู่ แต่จะลองยิงให้ดูนะครับว่าจะถูกไหมระยะไกลอยู่ครับ เพราะมันยังลอยไม่ชัดเจนนะ ก็เห็นเป็นเงาเงาเฉยๆครับผม ไซส์ก็ไม่ใหญ่ครับปลาเกลือปลาแดดเดียวนะ มองไม่ค่อยเห็นเลยครับมองไม่ค่อยออก ลองยิงให้ดู โอ้โห ไม่โดนครับ ปลาอยู่ลึกครับมองยาก ปลาล่องดีครับวันนี้ ครับผม ไอนินครับ ตัวแดงๆเลยครับ ไซส์เฝ้าหลุม เอาโดน ก็ไม่ค่อยดิ้นเลย เข้าหัวนิดเดียวเอง นี่ครับไซส์สวยอยู่ โดนครับผมโดนครับ ปลานิลครับ มาเป็นฝูงเลย หนองน้ำเค็มครับ ตายเลยครับ โดนอีกแล้ว ไซส์ปลาเกลือนะครับผมไซส์ปลาแดดเดียวนะ ปลานิลแนวดิ่ง 45 องศานะครับ ระยะประมาณ 10 เมตร จากบนต้นไม้ลงไปนะครับ ครับผมเดี๋ยวจะลองยิงให้ดูครับ ใช้ดอทแดงๆนะครับจี้ไปที่ตัวปลาได้เลยครับผมไม่ต้องเผื่ออะไรนะครับ ลองดู ครับจี้ไปที่ตัวมันเลยครับแบบนี้นะ บางทีก็จี้เลยครับจี้ตัวปลาตรงๆไม่ต้องเผื่อสูงเผื่อต่ำครับผมอ้าวโดนนะครับผมนะโดนแล้ว สายวิ่งแล้วครับ แนวดิ่งนะครับแนวดิ่งจากต้นไม้ลงไประยะ10 เมตร ตั้งไว้ระยะนี้ก็ยิงระยะนี้เลยครับไม่ต้องเผื่อ นอกจากว่ามันขึ้นไกลออกไปโน้นนะครับเราก็ต้องยกดอทขึ้นหลังปลานิดนึงฮะ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับว่าโดนตรงไหน วันนี้ก็ปลานิลไซส์แดดเดียวเลยครับผมไซส์ปลาเกลือ ล่องดีครับล่องเยอะเลย แล้วก็ต้องค่อยๆเลือกยิงเอาครับผม มีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ปลาอยู่ลักษณะนี้ครับผม ลูกก็ค่อนข้างจะสูงไปนิดนะครับ นี่ไม่ได้เผื่อนะลูกสูงไปนิดนึง ถ้าเผื่อก็ต่ำลง เลียดท้องปลานะครับไม่ต้องให้หลุดจากท้องปลาก็จะโดนประมาณกลางๆ ครับผมเนี่ยครับเห็นถามกันมาเยอะน้าทีก็ลองทำคลิปให้ดูนะครับ การยิงแนวดิ่ง ตั้งกล้องแล้วต้องเผื่อไหม ครับผมก็ประมาณเนี้ย น้าทีเล็งเข้ากลางตัวเลยครับแต่ลูกมันก็จะสูงไปนิดนึง ระยะกลางคลองไกลไปหน่อยนะครับ นี่ครับ โดนไหม โดนครับผมโดน
โดน ผมว่ายิงไกลปืนผมยิงไม่ไกลปืนจันตูด ไม่ได้เป็นปีก อ๋อมันมาเรื่อย
ล่องมาเป็นสายอยู่นะ
ๆอ๋อ
แต่ว่ามันอยู่ค่อนข้างไกลครับอยู่นู่นนะกลางๆเลยกลางไป ตัวก็ไซส์ปลาเค็มปลาแดดเดียวฮะเนี่ยลอยนิ่งๆดีๆก็มี
ใหญ่กว่านี้ก็ไม่ค่อยมีนะปีนี้ปลาโตช้า
ครับ มันเยอะไงปลามันเยอะแล้วมันเลยไม่ค่อยโตหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่รู้มัน แบบมันออกกันลูกกันเร็วอะนะ
ครับ เป็นปลาไซส์แดดเดียวไซส์ปลาเกลือ
โอ้ป้ามันรอตรงนี้เมื่อกี้ไปอยู่ตรงนู้นไม่มี
ปลาหันหลังตามยาว ยิงยากนะครับ ต้องรอให้มันขวางตัว ค่อยยิง ลอยแบบตรงดิ่งแล้วขวางลงน้ำลึกอีก ลงน้ำลึกอีก นี่ครับพายเลยครับ ถ้าปลา หันตามนะครับ โอกาสโดนมีเยอะครับ ตายเลยคาที่เลยครับ ไซส์ก็รุ่นนี้นะครับผมปลาแดดเดียวแล้วครับเป็นฝูงเลย ไซส์ไม่ใหญ่ครับผมไซส์ก็ใช้ได้ครับ มาในระยะอีกแล้วครับผม นี่ครับผมตายเลยครับ หงายท้องขึ้นมาเลย ไม่วิ่งเลย ถ้าเข้ามาในระยะนะครับยังไงก็โดนนะจุดแดงครับช่วยได้ยิงเร็ว ไม่ต้องหลับตาข้างหนึ่งนะครับ มองด้วยตาสองข้างปกติแบบเรา มองปลาเลยครับ ไซส์ก็รุ่นนะครับปลาแดดเดียวนะ ปลาลงน้ำลึกพอดีเลย โดนนะครับผมวิ่งแล้ว ถ้าปลาอยู่ในระยะนะครับจุดแดงยังไงก็โดนครับผม ตั้งให้มันได้ครับโดน เล็งกลางตัวเลยครับไม่ต้องเผื่อ ไม่ต้องเผื่อลอดท้องไม่ต้องเผื่อข้ามหลังครับ จี้ไปเลย ตัวนี้ไม่โดนก็ลงแล้วนะครับผม อ้าวโดนครับสายวิ่งแล้ว ว่าไม่โดนจะเลิกแล้วครับ <laughs> วิ่งไปนู่นนะ ไซส์ก็ใช้ได้นะครับผม รุ่นเดียวกัน ไซส์ปลาแดดเดียว ไอช่อนครับ จิบหน่อย ไซส์ก็ประมาณนี้ครับผมรุ่นเดียวกัน น้ามารถอะไรครับ อ๋อ อยู่โน่นใช่ไหม เดินไกลหน่อย <laughs> ก็เย็นมากแล้วนะครับผม กับน้าหนึ่งกับน้าทีก็ต้องขอตัวกลับบ้านกันก่อนแล้วนะครับผม สวัสดีครับ